คะไอไอศครีมอันนี้เราใช้เป็นไอศครีมของเรา นี่ไงคะไอศครีมไอศครีมสองร้อยกว่าบาทค่ะซื้อมาจากที่เพชรบุรี
อ๋อ อ๋อค่ะ อ่าแล้วทำยังไงคะ
และ
วิธีทำทำไงมีอะไรบ้างคะ
และแล้วก็ อันนี้ที่กด
ที่กดอ่า แล้วใส่คนทำยังไงคะ
แล้วแล้วก็ทางไอติมก่อน
ทำไอติมนะคะ
แล้วก็
ค่ะอยากกินไอติมแล้วค่ะ
เอาไอติมหล่นแล้วค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ่ามันมีอะไรคะมันมีเมนูเหรอคะ
เมนูอันนี้ก็เป็นเมนูค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องดูทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยดูค่ะ
อ๋อ อ๋อทำให้เสร็จกล่องให้ดูโอเคค่ะ อ่าทำไงต่อคะ
แล้วเราก็เอาอันนี้กดค่ะ
อ่ายังไงคะ
แล้วก็กด นี่ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ตัดไป นี่ไงอันนี้ก็เป็นไอติม
โอเคค่ะแล้วถ้าจะกินเป็นถ้วยอะคะใส่ถ้วยอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนด้วย
อันนี้ก็เป็นไอติม
ค่ะ ทำไม่ดีนะคะเดี๋ยวตกค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นไอติม
นะคะเอาก็วางไว้ค่ะ วางไว้ตรงช่องเนี่ยค่ะมันวางได้อะค่ะ
ค่ะ
อ่ะค่ะ อ่ะค่ะวางไว้อย่างนั้นละค่ะ เละแล้วค่ะ อ่าแล้วก็ทำใส่ถ้วยทำยังไงคะ อืม